สิบ อันดับซีรีส์จีนย้อนยุคที่น่าจับตามอง สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ผ่านมาได้ประมาณครึ่งปีแล้ว ซีรีส์จีนย้อนยุคหลายเรื่องที่น่าจับตามองก็ได้ทยอยออกอากาศไปแล้วบ้าง หรือบางเรื่องก็เป็นที่คาดหวังว่าจะได้ชมในปีนี้ วิดีโอนี้ได้รวบรวม สิบ อันดับซีรีส์จีนย้อนยุคน่าดูประจำปี สองพันยี่สิบห้า โดยพิจารณาจากกระแสความนิยม นักแสดงนำ และเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ อันดับที่หนึ่ง คัมภีร์ร่วมฝัน ซีรีส์จีนแนวโรแมนติก แฟนตาซีย้อนยุคนำแสดงโดยหลี่อี้ถงและหลิวอีหนิง เรื่องราวการเดินทางสุดระทึกของซ่งเสี่ยวอี นักแสดงสาวที่ถูกโชคชะตาเล่นตลก เมื่อเธอบังเอิญหลุดเข้าไปในโลกของนิยายที่ยังแต่งไม่จบ และกลายเป็นซ่งอีเมิง ตัวละครผู้เคราะห์ร้ายที่ต้องพบจุดจบซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึง หนึ่งร้อยแปด ครั้ง โดยไร้หนทางหลุดพ้น เพื่อหยุดวังวนของความตายอันไร้ที่สิ้นสุด เธอไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากร่วมมือกับหนานเหิง ชายหนุ่มลึกลับผู้เย็นชาที่ดูเหมือนจะรู้ความลับบางอย่างของโลกสมมตินี้ ความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความไม่ไว้ใจค่อยๆ กลายเป็นพลังที่ช่วยกันต่อสู้กับชะตากรรม ในโลกที่เต็มไปด้วยปริศนา ความฝัน ความตาย และความรัก พวกเขาจะสามารถไขเงื่อนงำ และหลุดพ้นจากโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ได้หรือไม่ อันดับที่สอง ลวงเล่ห์เสน่ห์ดอกท้อ ซีรีส์จีนแนวการเมืองในวัง ชิงไหวชิงพริบ โรแมนติก นำแสดงโดยหลิวเสียอี้ และเมิ่งจื่ออี้ เรื่องราวของเจียงเถาฮวา องค์หญิงผู้เฉลียวฉลาดจากแคว้นเจ้าที่กำลังตกอับถูกบีบบังคับให้แต่งงาน เพื่อกอบกู้สถานะของราชวงศ์ แต่กลับเกิดเหตุไม่คาดฝัน ทำให้เธอได้สมรสกับเซินใจเย่ เสนาบดีผู้ทรงอำนาจแห่งแคว้นเว่ย แทนที่จะเป็นองค์ชายหนานอ๋อง ตามแผนเดิม เจียงเถาฮวา จึงต้องใช้ไหวพริบเล่ห์กล และเสน่ห์ที่เธอเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กเพื่อเอาตัวรอดและยืนหยัดในวังหลวง ขณะเดียวกัน เซินใจเย่ ผู้ถูกมองว่าเป็นขุนนางโหดเหี้ยม กลับซ่อนอุดมการณ์อันสูงส่งไว้ลึกๆ ทั้งสองต้องร่วมมือ ฝ่าฟันศึกทางการเมือง และเกมอำนาจที่รุมเร้า พร้อมๆกับความรู้สึกที่ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงจากความไม่ไว้ใจ ไปสู่ความผูกพันที่ซับซ้อน แต่ระหว่างศึกแห่งอำนาจ ใครจะต้านทานศึกแห่งหัวใจ อันดับที่สาม งามบุปผาสกุณา ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคโรแมนติก ดราม่านำแสดงโดยหลี่เซียนและหยางจือ เหอเหวยฟาง บุตรสาวตระกูลพ่อค้ายามั่งคั่ง แต่งงานกับหลิวชาง ลูกชายของขุนนางเลวที่หวังทรัพย์สินแลกกับยาพระราชทาน เพื่อรักษาแม่ แต่สุดท้ายแม่ก็ตาย เพราะพวกเขาให้ยาปลอม เมื่อนางรู้จึงต้องการหย่า แต่หลิวชางที่มีคนรักเก่าเป็นองค์หญิงอยู่แล้ว กลับไม่หย่ากับนาง แต่เหอเหวยฟางก็ได้รับความช่วยเหลือจากเจียงฉางหยาง ขุนนางชั่วผู้ละโมบ คนสนิทของฮ่องเต้ แต่แท้จริงแล้ว เขากลับเก็บงำซ่อนประกายความเก่งกาจ จนนางหย่าได้สำเร็จ และมีชีวิตอิสระ ทำการค้าเกี่ยวกับดอกโบตันแปรรูป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องไปติดตามค่ะ อันดับที่ สี่ ตำนานรักสวรรค์จันทรา ซีรีส์จีนแนวย้อนยุค เทพเซียนโรแมนติก แฟนตาซี นำแสดงโดยไปลู่และอ่าวรุ่ยเผิง สำหรับซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวความรักของสัจเทพเทียนฉีและเย่หมี เทพดาราจันทรา อีกชาติภพหนึ่ง หลังสิ้นสุดมหันตภัยหุ้นตุ้น สัจเทพเทียนฉี สูญเสียพลังกลับสู่แดนพิภพปีศาจ โดยมีร่างแยกเป็นฟ่านเย่ที่รับบทโดยหนุ่มหล่ออ่าวรุ่ยเผิง ส่วนเย่หมี หลังจากดวงจิตแตกสลาย บางส่วนกระจัดกระจายลงไปสู่โลกมนุษย์เกิดเป็นไปเศร้า บุตรสาวคนรองของเจ้าเมืองหนิงอัน รับบทโดยสาวสวยน่ารักไปลู่ เรื่องความรักของพวกเขาชาติภพนี้ จะต้องพบเจออะไรบ้าง ต้องตามไปลุ้นกันจ้า อันดับที่ ห้า ปรปักษ์จำนน ซีรีส์จีนแนวย้อนยุค ดราม่าโรแมนติก การเมือง นำแสดงโดยซ่งจูเอ๋อและหลิวอีหนิง เป็นเรื่องราวของเสี่ยวเฉียว หญิงสาวจากสกุลเฉียว ผู้งดงามและเฉลียวฉลาด มีเหตุจำเป็นและจำใจ ต้องแต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรีแทนพี่สาวกับเว่ยเต้า คุณชายเว่ยแห่งสกุลเว่ย แม่ทัพใหญ่ผู้หาญกล้า ความแค้นจากบรรพบุรุษของสกุลเฉียว สำหรับเว่ยเซาท่านโหผู้เย็นชานั้นทำให้เขาไม่ได้ปฏิบัติต่อภรรยาดีนัก ทำให้ความสัมพันธ์สามีภรรยาค่อนข้างห่างเหิน แต่หลังจากผ่านชีวิตการแต่งงานที่หยางเชิง โจมตีและตั้งรับกันไปมา การต่อสู้หลายครั้งหลายคราของคู่สามีภรรยา มีทั้งรอยยิ้มและน้ำตา หลังจากผ่านพยันตรายมานับไม่ถ้วน เสี่ยวเฉียวและเว่ยเซาก็ค่อยๆ ถูกสติปัญญา กลยุทธ์แผนการและแนวคิดที่เปิดกว้าง ดึงดูดซึ่งกันและกัน เมื่อรู้สึกตัว น้ำก็กร่อนหิน จนหัวใจผูกพันกันไปเสียแล้ว ทั้งสองคนใช้ความรู้ใจ ฉันสามีภรรยาขจัดความขัดแย้ง ระหว่างตระกูล ทั้งยังร่วมมือกันคืนสันติภาพ และความสงบสุขให้แก่อาณาประชาราษฎร์อีกด้วย อันดับที่ หก ตำนานจั้งไห่ ซีรีส์จีนแนวย้อนยุค ลึกลับ แฟนตาซี ผจญภัย เกมการเมือง นำแสดงโดยเซียวจ้าน และจางจิ้งอี ในเรื่องเล่าถึงจื้อหนู พระเอก เขาเกิดในตระกูลจาง แต่เพราะความขัดแย้ง ระหว่างตระกูลของพระเอกและตระกูลหวัง ทำให้ถูกฆ่าล้างทั้งตระกูล มีเพียงเขาที่รอดชีวิต เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เรียนรู้กลยุทธ์ทางการเมือง จนกลายเป็นคนมากความสามารถ และกลับมาเมืองหลวงอีกครั้ง ด้วยตัวตนใหม่ว่าจ้างไห่เขามีเป้าหมายเพื่อแก้แค้น คนที่ฆ่าครอบครัวของเขา เขามุ่งมั่นสร้างตัวจนมีอำนาจและกลายเป็นที่ปรึกษาของศัตรูของเขา ต่อมาก็กลายเป็นขุนนางใหญ่แห่งราชสำนัก เขาต้องต่อสู้กับแผนการทางการเมืองจากหลายฝ่าย และในที่สุดก็มีโอกาสได้แก้แค้น ระหว่างนั้นเขาได้พบกับเซียงอันตูนางเอกและสหายของเขา พวกเขาต้องช่วยกันหยุดยั้งสงคราม และเปิดโปงแผนการสมคบคิดของขุนนางชั่ว เพื่อปกป้องประเทศและประชาชนจากสงคราม บทสรุปของเรื่องราวจะเป็นเช่นไร ต้องไปติดตามกันต่อในซีรีส์ค่ะ อันดับที่ เจ็ด อาจารย์มารหวนภพ ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคโรแมนติก ดราม่า แฟนตาซี นำแสดงโดยเติ้งเหว่ยและเซี่ยงหานจือ เมื่อ สิบแปด ปีก่อนมู่ชิง เกิดได้รับซูอี้สุยเป็นศิษย์ต่อมามู่ชิง เกิดได้เปลี่ยนชะตากรรมของตัวเอง เป็นมารสาวมู่ชิง เกอผู้ก่อกบฏ เธอจึงตายไป สิบแปด ปีต่อมา ซูอี้สุยก็ได้กลายเป็นผู้นำสำนักซีซาน เขาได้พบกับเซียหรานราน ซึ่งเธอก็คือมู่ชิง เกอแต่เธอกลับสูญเสียความทรงจำทั้งหมด และมีร่างกายอ่อนแอ ต่อมาเขาก็ได้รับเธอเป็นศิษย์ตั้งแต่นั้นมาอาจารย์และลูกศิษย์ก็ได้สลับเปลี่ยนกัน เรื่องราวระหว่างพวกเขานั้นเมื่อ สิบแปด ปีก่อนเกิดอะไรขึ้น อันดับที่ แปด เหนือสมรภูมิ ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคสงครามดราม่าแอคชั่นกำลังภายใน นำแสดงโดยโจเย่และเฉิงเหลย เป็นเรื่องราวของแม่ทัพหญิงผู้เก่งกาจด้านการรบ แม้จะมีรูปโฉมอ่อนโยน แต่ภายในกลับเปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่ง และจิตวิญญาณที่ไม่ย่อท้อ ได้ร่วมมือกับชายหนุ่มยอดขุนพลรบ ผู้มีทักษะการรบยอดเยี่ยม ผู้แสนเย็นชา แต่ทว่าแข็งแกร่ง โดยทั้งสองร่วมมือกันต่อสู้กับความอยุติธรรม ช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ และปราบปรามศัตรูจากภายนอก เรื่องราวของพวกเขาจะเต็มไปด้วยการผจญภัย การต่อสู้และความรักที่ก่อตัวขึ้นท่ามกลางสงคราม และความวุ่นวาย อันดับที่ เก้า ปรมาจารย์ลัทธิเต๋ากับแมวสาวพลังปีศาจ ซีรีส์จีนแนวโรแมนติก แฟนตาซี คอมเมดี้ นำแสดงโดยสีข่าย และเถียนซีเว่ย ได้เล่าเรื่องราวในสมัยราชวงศ์ถัง เป็นยุคที่รุ่งเรือง และมีปีศาจลึกลับมากมาย แฝงอยู่ในเมือง อู่เจิ้นสตรีสูงศักดิ์ที่ไม่เคยเกรงกลัวใคร เธอได้รับพลังปีศาจแมว จากอุบัติเหตุในวัยเด็กทำให้เธอโดดเด่นและห้าวหาญ เธอได้พบกับหนุ่มขุนนางกรมอาญา เหมยอูอี ทั้งสองไม่ลงรอยกัน แต่เมื่อมีภัยที่จะทำร้ายหลังบ้านเมือง พวกเขาช่วยเหลือเพื่อปกป้องเมืองของพวกเขา อันดับที่ สิบ สู่ห้วงเมคา ซีรีส์จีนแนวย้อนยุค แฟนตาซีเทพเซียน ดราม่านำแสดงโดยโหหมิงห่าว และหลู่อี้เสี่ยว ในเรื่องเล่าถึงในงานเลี้ยงของราชสำนัก หมิงอี้นางเอก นางเป็นเทพแห่งสงครามที่ไม่เคยแพ้ให้กับใคร ด้วยแผนการอันแสนยอดเยี่ยม นางปลอมตัวเป็นนางรำเข้าไปในงาน และจงใจเข้าหาจี้ไปใจ พระเอกชายหนุ่มรูปงาม เพราะต้องการยาถอนพิษ แต่กลับเสียท่าถูกจี้ไปใจ มองออกและถูกมอมเหล้าเสียเอง นางเมาไม้ไม่ได้สติ ระหว่างนั้นกลับมีคนในงานเลี้ยงตายอย่างปริศนา ทุกคนหวาดกลัว และกล่าวหาว่านางเอกคือฆาตกร แต่พระเอกกลับยื่นมือมาช่วยนาง และพานางกลับจวนไป ต่อมาต่างฝ่ายต่างใช้ชั้นเชิง และเล่ห์เหลี่ยมในการเอาชนะอีกฝ่าย ด้วยตัวตนที่ลึกลับของพระเอก เขารู้เท่าทันแผนการของนางตั้งแต่ต้น แต่กลับใช้แผนย้อนแผน เล่นงานนางกลับไป แต่ระหว่างนั้น พวกเขากลับต้องพัวพันกับคดีที่มีคนบงการที่ชั่วร้ายอยู่เบื้องหลัง ด้วยความใกล้ชิดทั้งคู่ตกหลุมรักกัน จะรักหรือจะหลอกต้องไปติดตามกันในซีรีส์ว่าสุดท้ายแล้วความรักของพวกเขาทั้งคู่จะลงเอยเช่นไร และพวกเขาจะตามหาความจริงพบหรือไม่ เพื่อนๆชอบซีรีส์เรื่องไหนกันบ้าง หรือมีเรื่องไหนมาแนะนำแสดงความคิดเห็นกันมาได้เลย และอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ